วันนี้คอนเสิร์ตเนาะ Shooting Star
ครับ
แฟนๆรอคอยมานานได้เจอกันแล้วค่ะ
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมาก จริงๆ ไม่ได้มีแค่แฟนๆรอเจอพวกเราพวกเราก็รอเจอแฟนๆกันนี่จะเป็นครั้งแรกของ สองคนนี้ด้วยที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็อยาก ใช่ใช่ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
อย่าเพิ่งแซว
เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมมากครับพวกเราพวกเราอยากทำให้แบบเซอร์ไพรส์แฟนๆเพราะเราแบบมีอะไรมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เยอะ
ดิวล่ะคะ
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเอาจริงรู้สึกดีเนาะตอนที่เราซ้อมด้วยกันเพราะว่าเหมือนแบบหลังจากที่เราจบก็กลับมา connect กันมากขึ้น เรามีหลายๆอย่าง อยู่รวมกันแล้วมาลงตัวก็อยากจะโชว์มาในวันนี้เนาะก็ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับพวกเราเต็มที่
ผมไม่เจนครับไม่เจนเลยครับไม่เจนเลยครับตื่นเต้นพอๆกันเลยครับ
จริงๆเราสองคนก็ห่างหายจากเวทีไปนานเหมือนกันครับวันนี้ครั้งนี้กลับมาก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยากเจอแฟนแล้วครับ
ครับ
คิดถึงไหมคะ moment แบบนี้แบบ
คิดถึง
คิดถึง
เรา
คือตอนแรกเออตอนแรกเราออกไปหน้าเวทีเรายังแบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบโหคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยเนาะหรือว่าแค่ตอนซ้อม
อยากขึ้นเวที
run run ใหญ่เนี่ยเราก็ระหว่างซ้อมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโหมันมากยังแบบอยากให้แฟนๆอยากเจอแฟนๆแล้วนะครับ
อืม ใช่ใช่
แหมพูดคำ
คอนเสิร์ตนี้มีทุกรสชาติเลยครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าแฟนๆอาจจะได้รับความกลมกล่อม
กลมกล่อม
เพราะมันมีทุกรสชาติ
ครับ
แฟนๆจะเห็นมุมไหนที่แบบว่าไม่เคยเห็นจากสี่หนุ่มเลย
ผม
ต้องติดตามดูครับ
spoil หน่อย
ผมเอางี้ดีกว่า ตอนที่ผมเห็นโชว์ของ part สองคนนี้ครั้งแรกผมแบบลุกขึ้น
อย่างนี้
ไม่แต่แต่จริงๆครับแบบ ทึ่งทึ่งทึ่งในโชว์ของทุกคนเลยตรงนี้เลยคิดว่าแฟนๆน่าจะทึ่งเหมือนกัน
ครับ
ในเรื่องของ production แสงสีเสียงก็คือจัดเต็มมีฝนน้ำตกอะไรแน่นอน เรื่องนี้มีอะไรบ้าง
จัดเต็มแน่นอนครับจัดเต็มแน่นอนต้องบอกว่าทุ่มทุนมากโชว์นี้ครับ
ครับ
จะมีโอกาสเห็นแบบโหนสลิง
อุ้ย
ติดตามกันดูครับ
ครับ
นอกจากผลสลิงแฟนๆอยากเห็นซิกแพคของทั้งสี่อะค่ะจะได้เห็นไหมในคอนเสิร์ตนี้
ติดตามครับ
ตั้งใจมองดีๆ
ขอต้อนรับ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ในฮอลล์นี้ด้วย แล้วก็ที่รับชมผ่านทาง live stream ด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Shooting Star Concert
สวัสดีครับผมนานินะครับ
สวัสดีครับผมดิวจิรวรรตน์นะครับ
สวัสดีครับผมวินเมธวินครับ
สวัสดีครับไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ
แค่คนที่ใจต้องการแค่สักคนที่อยู่เคียงข้างแค่สักคนเป็นดาวนำทาง คนที่จับมือฉันเอาไว้คนที่ไม่ทิ้งกันไปไหน
ใน หัวใจ ทุกอย่างที่เก็บไว้ ใครจะเข้าใจ ที่ฉันจะเพ้อทำจะเสียใจ ไป ให้เธอพอรู้ ที่เธอเสียใจ แต่ฉันไม่ใช่คน ฉันรู้ว่าฉันยังไง ไม่ความไม่มีใครอยู่ตรงนี้ จะได้ เธอข้างๆกัน แค่มีเธอข้างๆกันเท่านั้นที่สำคัญแค่ได้มองแค่ได้มอง ว่าทุกสายตาสิ่งสุดท้ายแค่ต้องการ
ครับซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีแค่พวกเราทั้งสี่คนหนุ่มๆนะครับเรามีสาวๆมาด้วยเดี๋ยวให้สาวๆแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ มิลาเองค่ะ อ่ะใครต่อดีคะ
พี่แจนนะ โอเคครับ
สวัสดีค่ะแจนค่ะ
ขอเป็นคู่ของผมบ้างเลยกันนะครับ
สวัสดีค่ะพีมค่ะ
อย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขานะ
สวัสดีค่ะตูนะคะ
ให้จำเอาไว้ในใจฉันคือเธอ โอ้ไม่ฉันสา ที่เคยค้นหา เธอเป็นเหมือนดาวดวงบนที่ส่องแสงลงจากฟ้าเสมอ ที่ฉัน ทุกๆครั้งที่มองฟ้า